โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับวิธีการตัดทรงผมเปิดข้างนะครับด้านบนผมจะไม่ได้ตัดให้น้องนะครับผมก็ จะตัดให้มันเข้าทรงเฉยๆนะครับก็เลยอัดคลิปนี้ไว้นะครับกะว่าจะมาแชร์เทคนิคให้ทุกๆคนดูนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเผื่อเป็นเทคนิคนะครับผมแล้วก็ เล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนเนาะดูวิธีการทำงานแล้วก็แชร์เทคนิคการทำงานไม่ว่าจะเป็นเบอร์การขึ้นทรงการไล่เงานะครับผมเนาะดูเทคนิคประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามดูคลิปนะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมได้อย่างมากเลยนะครับในการลงคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะอยากจะแชร์ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับอันนี้ผมก็จะเริ่มแบ่งผมด้านบนขึ้นไปนะครับผมก็เป็นเบสิกอยู่แล้วทุกคนยังไงก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นฟันรองเบอร์ 1.5 นะครับผมก็จะไถขึ้นไปถึงมุมหน้าผากของน้องเลยนะครับเปิดข้างเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกณฑ์ทุกคนนะครับจะเอาประมาณไหนนะครับแต่ผม จะใช้นะครับมุมหน้าผากของลูกค้าแต่ละคนนะครับเนาะก็จะเป็นเกณฑ์เลยนะครับก็ ถึงมุมหน้าผากนะครับแล้วก็จะ ลงมาสักประมาณ1นิ้วนะครับแล้วก็จะไถขึ้นไปเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยผมจะให้มันมีความทุยนิดนึงนะครับนะให้มันมีความทุยให้มันสวยนะครับผมก็จะใช้ เป็นปลายหูนะครับเอาเป็นเกณฑ์นะครับด้านข้างเป็นเปิดข้างข้างหลังเป็นรองทรงสูงนะครับเพื่อเหลือความทุยลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ ดูลักษณะการจับอุปกรณ์นะครับการเปิดทรงนะครับเผื่อเป็นเทคนิคให้ทุกคนได้นะครับถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจนะครับเน้นย้ำเลยนะครับผมแล้วก็กดบันทึกไว้ดูภายหลังก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ได้อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรานะครับผมก็เปิดทรงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้เป็นเบอร์1นะครับนะเป็นเบอร์1นะครับ ผมจะต้องเน้นย้ำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องนะครับเวลาขึ้นทรงเนี่ย ถ้าเปิดทรงด้วย 1.5 เนี่ยพยายามไถให้มันเกลี้ยงเลยนะครับไถตั้งแต่ตีนผมใช่ไหมครับขึ้นไปเป็นกรอบทรงเนี่ยไถให้เกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ เวลาเราไล่เบอร์1ตามขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้เราไล่ง่ายนะครับผมนะไล่ง่ายเบอร์มันก็จะเชื่อมกันง่ายนะครับอันนี้ผมจะ เห็นไหมครับว่ามันจะมีการสไลด์ฟันลงด้วยนะครับเพื่อให้มันได้เชื่อมกับเบอร์ 1.5 นะครับอันนี้ก็จะเป็น 1.4 นะครับแล้วก็จะเป็นเบอร์ 100% นะครับตรงไหนที่มันเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมดำๆผมจับกลุ่มกันเป็นก้อนๆนะครับพยายามนะครับใช้เบอร์1นะครับ ใช้มุมของฟันรองนะครับแทงๆเข้าไปนะครับแทงๆเข้าไปในช่วงที่มันเป็นหลุมนะครับ เป็นจุดดำๆนะครับพยายามดู องศาการไถอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็เวลาดูคลิปตัดผมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของผมหรือว่าของช่างคนไหนก็ตามนะครับพยายามดูเทคนิคแล้วก็ skill การ ใช้อุปกรณ์หรือว่าการไถนะครับผม ก็ ต้องมีการสังเกตนิดนึงนะครับถ้าเราไปช่างตัดผมนะครับพยายามทำสังเกตนะครับวิธีการทำงานของช่างแต่ละคนนะครับแล้วก็มา adapt เป็นตัวของตัวเองนะครับผมแล้วก็ มันไม่ได้มีถูกมีผิดนะครับเนาะนะก็พยายามทำงานให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับแล้วลูกค้าก็จะติดเราเองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ผมก็จะไล่เป็นเบอร์1นะครับรอบหัวเลยนะครับก็จะสไลด์ฟันขึ้นสไลด์ฟันลงนะครับอยู่ด้านล่างก็จะเป็นเบอร์ 100% ก็เวลาไล่ขึ้นไปก็จะเป็นการสไลด์ฟันเพื่อให้มันเชื่อมกันนะครับ อันนี้เบอร์ต่อไปนะครับก็จะเป็นเบอร์ 0.5 นะครับผม 0.5 เราก็จะใช้ให้มันเชื่อมกับเบอร์1เมื่อกี้นะครับแต่จะไถไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าเราจะไถสูงเมื่อไหร่เนี่ยพยายามสไลด์ฟันด้วยนะครับมันจะได้ใกล้เคียงกับเบอร์1ที่เราทำไปนะครับผมก็ จะเก็บเป็นจุดๆเป็นจุดๆไปนะครับเพื่อให้เบอร์มันเชื่อมกันนะครับต่อไปเราก็จะมาเก็บเป็นกรอบทรงนะครับอันนี้ก็จะใช้เป็นหวีเฟดนะครับเป็นหวีเฟดแล้วก็เป็นปัตเตอร์เลียนเบอร์0ไม่ใส่ฟันรองเลยนะครับผมแล้วก็ คู่กับแปรงเฟดหวีเฟดตัวนี้นะครับ เก็บกรอบทรงให้มันชันเลยนะครับตรงไหนที่มันบวมๆรู้สึกว่ามันบวมๆมามันชี้ๆตรงไหนนะครับก็เก็บให้มัน เกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ผมก็จะเป็นการคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนแล้วก็เกาๆลูบๆลงมาเลยนะครับให้มันสวยงามนะครับ นะครับทรงจะได้ดูสวยจะได้ดูชันนะครับเนาะประมาณนี้นะครับก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้งานมันสวยนะครับออกมาดูดีนะครับมันไม่ได้ดูว่าเราเก็บนานเกินไปนะครับมันดูว่าเราละเอียดนะครับแต่ก็พยายามอย่าทำงานให้มันช้าเกินไปนะครับอยู่ในความพอดีนะครับตัดทรงแฟชั่นหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่เกิน30หรือ40นาทีเนี่ยกำลังดีนะครับด้วยความคิดของผมนะครับแต่ว่าถ้าใคร มันอาจจะด้วยปรับเปลี่ยนไปด้วยราคาด้วยนะครับถ้าเราตัดแพงนะครับถ้าตัดนานมันก็อาจจะมองว่าคุ้มค่านะครับแต่ถ้าเราตัด120 140หรือ160อะไรประมาณนี้นะครับมันจะดูว่ามันอาจจะช้าเกินไปใช่ไหมครับ40นาทีอัพหรือว่า40นาทีพอดีนะผมว่าน่าจะดูเหมาะสมกว่านะครับอะไรประมาณนี้นะครับด้วยความคิดส่วนตัวนะครับไม่ดราม่านะครับผมแล้วก็เป็นการแนะนำแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ก็คือเก็บหวีไปเรื่อยๆอยู่นะครับเก็บหวีไปเรื่อยจนกว่ามันจะเนียนจนกว่ามันจะสวยนะครับผมแล้วก็ผมก็เป็นคนชอบเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆเก็บ detail นะครับเนาะบางทีสายตาเรามองมันอาจจะไม่สวยนะครับแต่บางทีลูกค้าอาจจะมองสวยแล้วก็บางทีเราถามเขาก็ได้นะครับว่าความต้องการโอเคไหมประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ก็นะครับประมาณนั้นนะครับต่อไปก็จะเป็นการเก็บกรรไกรไม่ใช่เก็บกรรไกร เอากรรไกรซอยมาเก็บกรอบผมนะครับพูดผิดพูดถูกนะครับขออภัยด้วยนะฮะ นะครับก็จะเก็บในจุดที่มันเป็นกลุ่มๆก้อนๆนะครับผมมันอาจจะกองกันเยอะไปนะครับดูเป็นจุดๆนะครับผมไม่ต้องสับทั้งหมดนะครับผมเนาะตรงไหนที่มันเป็นจุดดำๆไม่สวยนะครับเป็นก้อนๆนะครับก็ใช้กรรไกรซอยเนี่ยซอยๆเข้าไปเลยใช้คู่กับหวีซอยนะครับผมแล้วก็ จะทำให้งานดู ละมุนดูสวยขึ้นดู และขั้นตอนต่อไปนะครับที่ผมกำลังทำอยู่นะครับก็คือการกันหน้าผากให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าคนไหนนะครับที่มีหน้าม้าเล็กๆนะครับตรงหน้าผากนะครับพยายามทำให้มันบางนะครับไม่ว่าจะด้วยฟันรองหรือว่าหวีก็ตามนะครับเนาะก็พยายามทำงานให้มันเรียบร้อยนะครับมันจะได้กันง่ายๆนะครับผมเนาะถ้าใคร รู้สึกว่าเทคนิคนี้มันทำยากหรืออะไรนะครับลองกลับเข้าไปดูในคลิปในช่องผมนะครับผมมีรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะการกันก่อนกันหน้าผากทำยังไงนะครับวิธีการกันหน้าผากประมาณไหนนะครับดูคลิปไปนะครับผมเนาะผมก็จะลงคลิปหลายๆอันนะครับแต่ถ้าใครนะครับมีความคิดที่แบบว่าอยากดูเฮ้ย พี่ตัดสไตล์นี้ให้ดูหน่อยทำแบบนี้ให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับสามารถแนะนำผมมาได้นะครับถ้าคลิปไหนที่ผม อยากจะทำให้ดูนะครับผมก็จะทำให้ดูได้นะครับผมเนาะผมก็อยากแบ่งปันเทคนิคนะครับบางทีมันก็คิดไม่ออกใช่ไหมครับก็ช่วยผมคิดนิดนึงก็ได้นะครับผมนะอาจจะได้มีส่วนร่วมในคลิปก็ได้นะครับผมเนาะ ช่วยคิดให้ผมทำคลิปออกมานะครับผมจะได้แชร์เทคนิคนะครับผมก็อยากแชร์นะครับบางทีก็ มันเก็บไว้มันก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะก็เป็นแชร์เทคนิคให้ทุกคนได้รู้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบศึกษาจาก YouTube ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอช่างคนนู้นคนนี้นะครับก็ adapt เป็นตัวเองนะครับผมแล้วก็ดูมาเยอะเหมือนกันนะครับก็ถึงได้มีประสบการณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการกันขอบนะครับ การกันขอบเอากันให้มันคมให้มันสวยเลยนะครับเนาะ พยายามตีโค้งให้มันสวยนะครับให้เป็นสระอาเลยนะครับผมแล้วก็พยายามทิ้งมุมนะครับ ช่วงโค้งรอบหูนะครับเส้นหลังหูนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่ ยังกันไม่ค่อยคล่องนะครับก็ฝึกฝนนะครับฝึกฝนเยอะๆแล้วว่าดูคลิปนะครับแล้วก็ปฏิบัติให้เยอะๆนะครับผมแล้วก็ยังไงก็เก่งขึ้นได้แน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังเริ่มกับอาชีพนี้นะครับ ไม่ต้องท้อนะครับวันข้างหน้านะครับทุกคนได้เป็นช่างที่เก่งแน่นอนนะครับผมเนาะก็ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะครับอยู่กับอาชีพนี้ไปนานๆนะครับผม พยายามรักนะครับแล้วมันจะรักกลับนะครับกับอาชีพนี้นะครับนี่การเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเนาะเราบางทีเราก็คุยออกลู่ออก หลอกเรื่องไปเรื่อยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะสรุปให้นะครับผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์ 1.5 นะครับ 1.5 ไม่ต้องปรับฟันนะครับขึ้นไปเลยนะครับแล้วเราก็จะตามด้วยเบอร์1นะครับอ้อมไปเลยนะครับ แล้วจะตามด้วย 0.5 นะครับนี่อย่างนิ้วที่ผมชี้นะครับแล้วก็จะเก็บด้วยเบอร์0นะครับสุดท้ายนะครับ ส่วนตรงไหนที่มันเป็นกลุ่มๆก้อนๆดำๆนะครับก็จะใช้กรรไกรเก็บงานให้ละเอียดนะครับผมก็เราก็จะไปดูผลงานที่มันเสร็จกันเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับทรงที่ต่อไปที่จะให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่ติดตามนะครับอยากชมคลิปประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี